สำเร็จวิชาด้วยชุดขาวผมยาวรกรุงรังต่างคนต่างไป พอสำเร็จออกมาปั๊บหลวงปู่สวงขึ้นมานี่อีกสององค์ไม่รู้ใคร แต่เขาบอกมีองค์หนึ่ง ที่เน้นคำมาเป็นลูกศิษย์ที่เน้นคำดัง จากเทือกเขานี่แหละ เน้นคำพูดกับใครไม่ได้นะเสียเงินนะ
เออ เออ
บริจาคเป็นร้อยล้านเป็นหมื่นล้านเลยนะ
เออ
นี่เน้นคำ
มันพลาดยังไงเนี่ยครับมาปฏิบัติไม่ดีก็เลยพลาด
เออ ปฏิบัติไม่ได้ ถามพี่นุอ่ะศิษย์หลวงปู่กี่คนเก่งอ่ะ
อืม เน้นคำ
รอดไหม
เออ
เน้นคำใช้แบรนด์เนมเยอะ
เออ
มันก็เลย
ปฏิบัติไม่ได้อะ
ปฏิบัติเป็นได้
ก็หลวงปู่สวงเราลูกศิษย์กี่คนอวดอุตริ เจ๋งทุกรายครับ
แล้วอาจารย์ครับ มีญาติพี่น้องมันขึ้นมาตามหาบ้างไหม
มี ช่วงหลัง หลังจากท่านละ แล้วก็มีการค้นหาสืบค้น
อืม
เกิดที่มาของตำนานสองแผ่นดิน
อืม
แล้วก็ไล่
มีหลักฐานไหมคะ
อันนี้ผมไม่ทราบชัดเพราะมันเป็นคำไล่ของตำนานหลวงพ่อพุธธรรมที่วัดไพร
เป็นคำคำพูดตอบคำพูด
อ๋อ
ต่อ
ครับพูด
ไม่มี
คำพูด
เล่าต่อกันมา
หลักฐาน
แต่ที่ผมได้รับจริงๆก็คือหลวงปู่มาจากไหนไม่รู้
ครับ
ไม่ถ้าอย่างเป็นบ้านเรานะยุคปัจจุบันก็คือมีเอกสารหลักฐานมาใช่ไหมคะว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาอะไรอย่างนี้
ใช่ ในยุคสามเก้าสี่ศูนย์ท่านจะบอกไม่รู้จักใคร หลวงปู่ไปไหนไปตามทาง
อืม
หลวงปู่ทำไมไม่อยู่วัดไม่อยู่หรอกมันคัน เดือดเมื่อ ทำไมหลวงปู่ไม่สร้างวัดบาปคำเหล่านี้ผมไม่กล้าเผยแพร่ เพราะท่านเหมือนกับ สอนสงฆ์มาแล้ว นี่สงฆ์มาหาท่านหลายรูปท่านก็บอกว่าลูกปลอมโมติดเฮ้ย คือพระปลอมมาอีกแล้วท่านพูดคำว่าพระปลอมในก่อนองค์อื่น
พระพระที่ไปกราบหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ต้องกราบตอบนะ พระไปกราบก้มกราบหลวงปู่หลวงปู่กราบตอบบาปบาปหลวงปู่ไม่ให้กราบบาปบาปหลวงปู่จะบอกไม่ให้กราบ
นี่ ไม่ให้กราบ จนเป็นที่มาวันนี้หลวงปู่ละเสร็จ
อย่างหลวงปู่ครูบาอาจารย์
ทุกสำนักทั่วประเทศ
ดังๆเนี่ย
ต้องทำอะไรเกี่ยวกับหลวงปู่ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลอะไรทั้งเกี่ยวกับหลวงปู่หมด แต่ถามว่ายุคท่าน ท่านทราบไหม ไปอยู่กระท่อมนี่โดนเขาไล่มันเจ็บไหม เสร็จแล้วก็หลบไปกระท่อมหนึ่งวันศุกร์ผมไปถึงบอกให้หุงข้าว นี่ชีวิตที่เจ็บปวดที่สุดที่เห็นกับหลวงปู่ จนเป็นที่มาของยกมือไหว้ขอเขานอน ช่วยเขาหุงข้าวไอ้ช่วยเขาดำนาเพื่อขอข้าวเขากิน นี่คือหลวงตาสวงจริง
มีรูปไหมที่ว่าดำนา
ๆเออ
มีสิบ้างมี
นะมีรูปไหมว่ารูปคนลงไปดำนาเออ
เออ
มีมีสิผมก็มี
เคย
ไอ้ที่ดำทำไม ขอข้าว
ตอบแทน
เป็นกุศโลบาย
ที่อยากของ
คนที่รักท่านจริงๆคือเด็กเลี้ยงควาย ไปก็แบ่งข้าวกิน ก็ขึ้นมาแบบบองๆบ้าๆผมยาวรกรุงรังใครจะไปเชื่อ ไอ้ช่วงหลังมาเลยแกล้งให้หวยแม่นอ่ะคนนั้นดัง <laughs>
นี่
นี่เรื่องมัน
อ่า
อย่าลืมว่าดำนากี่กรรมเลขออกหมดนะครับ
อ่า
ตาสวงไม่ธรรมดานะ แต่ก่อนแกไม่ดังดอกตาแมนตาแมนดังกว่าอาจารย์แมน โอ้ยหวย
จารย์แม่นอยู่ไหนจารย์
ฮะ
จารย์แม่นอยู่ไหน
โอ้อาจารย์แมนอยู่ทางนู้นเลยทางเลยคุกขันไปนะ
อ๋อ
ตาสวงก็เก็บตัวเงียบ โอ้ตาแมนคนแห่ไปหมด
เป็นพระหรือเป็นฆราวาส
เป็นคราวาส
อ๋อ
เงินเต็ม
เป็นฆราวาส
เต็มห้องเลย เงิน
อ๋อ
เงินแกเต็มห้อง
อืม
แต่แกตายเพราะอะไรถูกฟัน
อ้าวทำไม
ก็ไม่รู้
อ๋อ
เพราะเงินมันเยอะ
อ๋อเงินเยอะ <laughs>
พอตะแมนดับเสร็จตะสวงก็เริ่ม คนมันหมดทางไป
อ๋อ
เออกูจะเอาเลขที่ไหนก็เลยไปหาตะสวง
หาที่พึ่ง
แล้วก็ถูกด้วย
ตะสวงก็แกล้งโยนเนาะพี่หนูโยนนั่นโยนนี่ไอ้ดวงเฮงหน่อยก็ได้เลยมึง
ไปเงี้ยไอ้ขุดหลุมเงี้ย
เออ
ขุดหลุมสองหลุมเทน้ำใส่ก็สองหนึ่ง
นั่นข้างหลังอ่ะหันดู นั่นแหละ
ขุดหลุมสามหลุมเทน้ำใส่ยาวตลอด
ที่พระวาง
ผมที่สงสารท่านที่สุดในชีวิต
กันใช่ไหมล่ะ ก็ตีสามหนึ่งอ่ะมึงออกสามหนึ่งอ่ะ
เดือนกันยาฝนพรำนะท่าน
ที่วันหนึ่งหุ้นใช่ไหมล่ะวัยหุ้นอ่ะ
ขุดขุดยังไงนะ
วัยหุ้น
ไม่มีที่พัก
ฝนชุกช่วงนั้นเนาะกันยาตุลา
ชุก ไปอยู่กระท่อมหนึ่งเขาก็ไล่ออก ผมก็ไม่กล้าเขียนในตำนานว่ามันจะเป็นเรื่องเลวร้าย เขาไล่ออก ไม่ให้นอน
เขาว่าเป็นบ้า
ครับ มาอีกกระท่อมหนึ่งผมไปถึงท่านให้ผมหุงข้าว ก็ถวายท่าน
เอาข้าวเอาข้าวมาจากไหน
อยู่สองต่อสอง ข้าวท่านมี ห่อไว้ เป็นที่มาของเด็ก หุงข้าว
อะไรจารย์ตอนจารย์ไปไม่มีคนอื่นตามอ่ะตอนนั้นทำไมอยู่
ไม่งวดนั้นมันให้หวยเขาผิดเขาไม่มีตาม
อ๋อ
ถ้างวดไหนหวยถูกคนมันเฮเต็มหมด
อ๋อเป็นอย่างนั้น
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ลุงตาสวงเกี่ยวกับหวย
อ๋อแต่จารย์ไปทุกวันศุกร์
ก็ผมนิสัยอยู่แล้ว
จนไปจนจนเขาตั้งกรรมการสอบจะไล่ออกจากครู
ไม่ก็ไล่ออกที่ไหนก็มาถึงพอว่าเองได้เลขอะไร
บ่เอาไหนไหนยายเราอ่ะ
เขาก็บอกเลขเลขถูกพอดีพอบอกยกเลิกเรื่อง
<laughs> จากแกจะตั้ง
จะได้แล้ว
อ้าว
หายไปกี่วัน
โอ้ไปสามสี่วัน
ไหน
สมัยก่อน
ไม่ไปแม่ห้องสอนนะ
ไม่นี่ไปเนี่ย
อ๋อ ได้แม่ห้องสอนนั่นต่างหาก
ท่านเชื่อไหมขี่มอไซค์จากสุรินทร์ไปถึงขุนหาญมีใครบ้าเอา
สมัยนั้น
เอาไปถึงไอ้บ้านกันทรอมขุนหาญน่ะ
เออ
มีแต่เขมรแดง
เออ
บอกไปไหนไปหาลูกตะบอ
ทอมดัง
มันก็ปล่อย
เออ
ถ้าไม่อ้างลูกตะบอมันล็อกเลยเอารถมอไซค์
เออ
นี่ชีวิต จนเป็นที่มา
ไป คนเดียว
ก็ไปกับครูอีกคนนึง
เหรอ
ไอ้ครูคนนี้ ก็บ้าพอมันอะ ไปด้วย
<laughs> พอกัน
ก็พ่อพอกันสมัยก่อน
อ่า อยู่ไหมอยู่วันนี้อยู่
อยู่ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ เดี๋ยวได้เจอกันมันนะ อ๋อ
ชีวิตหลวงปู่ตะพูดอดีต ผมบอก